โอเคครับพร้อมครับห้าสี่สามสองอยากให้ ผู้สกลครับพูดถึงเรื่องของกีฬาที่จะเกิดขึ้นครับในปีนี้ครับเยาวชนแห่งชาติกีฬาแห่งชาติแล้วก็ปูไปถึงพื้นฐานของกีฬาซีเกมที่จะถึงในปลายปีนี้ครับ
ครับสำหรับ ที่จะถึงนี้ ก็คือเยาวชนแห่งชาติ ที่ชุมพรและหนองเกมนะครับจะเริ่มพิธีเปิดในวันที่ สิบหก และพิธีปิดในวันที่ ยี่สิบหก ก็คือ ประมาณ สิบ กว่าวันที่จะเกิดขึ้นที่สองจังหวัดเป็นการแข่งขันครั้งแรกที่ใช้ระบบ เขาเรียกว่า รวมพลัง หรือ มิตรภาพในการเป็นเจ้าภาพนะครับรวมสองเมือง ซึ่งก็เคยจัดในฟุตบอลโลกมาแล้วญี่ปุ่นกับเกาหลีทีนี้ชุมพรและระนองเป็นเมืองที่ใกล้เคียงกัน เมืองไม่ใหญ่ไม่เล็กแต่เป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีเศรษฐกิจท่องเที่ยวเจริญอย่างรวดเร็วนะครับผมคิดว่าน้องๆคงจะชื่นชอบนะครับมีทุกรูปแบบนะครับภูมิประเทศ ทะเล ภูเขานะครับ แม่น้ำแล้วก็ สิ่งทางด้านวัฒนธรรม นะครับมีหมดทุกอย่างนะครับแล้วก็น้องๆที่ไปแข่งที่ระนองก็จะมีประมาณ สิบห้าสิบหก ชนิดกีฬา มาที่ชุมพรก็จะมีประมาณ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด ชนิดกีฬานะครับก็จะน้องๆก็จะร่วมการแข่งขันได้อย่างสนุกสนานผมคิดว่าปีนี้เป็นปีที่สนุกมาก น้องๆก็จะเข้าร่วมมากแล้วก็สิ่งที่ตามมาก็คือผู้ปกครองเพื่อนๆที่ตามไปเชียร์ นะครับแล้วก็จะมีการจัดกรุ๊ปทัวร์ให้น้องๆและผู้ปกครองได้ไปทัวร์ในสายต่างๆไม่ว่าสายธรรมชาติหรือสายธรรมะสายวัฒนธรรมนะครับสิ่งก่อสร้างต่างๆทางจังหวัดสองจังหวัดก็เตรียมไว้เรียบร้อยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งสองจังหวัด ก็เชิญชวน และมีการประชาสัมพันธ์ตลอดเวลาขณะนี้เนี่ยทีมของการกีฬาประเทศไทยหน่วยหน้า หน่วยแนวหน้าฝ่ายปฏิบัติไม่ว่าการจัดประชุมหรือการ เตรียมจัดการแข่งขันหรือทุกส่วนนี้ได้เดินทางออกไปแล้ว นะครับก็จะมีส่วนหนึ่งก็คือส่วนของผู้บริหารที่จะตามไปในวันที่ สิบห้าสิบหก นี้ นะครับแล้วก็นักกีฬาเนี่ยก็เริ่มจะเข้าหอพักแล้วเพราะว่าวันที่ สิบห้า ก็จะมีการประชุม อำนวยการ อำนวยการแข่งขันแล้วก็จะมีการเลี้ยงรับรองนักกีฬาอย่างเป็นทางการวันนี้วันที่ สิบสาม นักกีฬาเดินทางไปแล้วเข้าหอพักหอพักจะเปิดก่อนประมาณห้าวัน นะครับที่พักของนักกีฬา นะครับครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่จะสนุกสนานผมคิดว่า น้องๆและผู้ปกครอง คงจะได้สนุกกับการแข่งขันและปีนี้เป็นปีที่ กระแสกีฬาของเราก็ดีด้วยผมคิดว่าการแข่งขันเข้มข้น นะครับทีมงานผู้ตัดสินจากสมาคมลงไป ทีมงานจัดการแข่งขันที่เป็นเจ้าภาพก็เสริมทัพด้วยการกีฬาประเทศไทย นะครับผมก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ ญาติสนิทมิตรสหายของนักกีฬาไปร่วมเชียร์ร่วมชมนะครับ เล่นสนุกมากอายุไม่เกินยี่สิบปีเนี่ยแข็งแกร่งนะครับนี่เป็นกำลังสำคัญจากนั้นในเดือน มิถุนา นะครับเมษาพฤษภามิถุนาอีกสองเดือนก็จะเป็นกีฬาแห่งชาติที่จังหวัดสงขลานะครับจังหวัดสงขลาก็จะเป็นรุ่นรุ่นใหญ่หน่อยจะเป็นรุ่น รุ่นทั่วไปนะครับรุ่นทั่วไป ก็คืออายุเลยยี่สิบก็คือฉกรรจ์ทั้งนั้นสู้กันถ้าจะคิดว่า บางชนิดกีฬาถ้าเอาเยาวชนไปนี่ก็ ก็คนละรุ่นกันสู้ไม่ได้นะครับอย่างเช่นฟุตบอลกีฬาเพศทีมอย่างเงี้ยเพราะนั้นจะเป็นรุ่นใหญ่ที่หนักหน่วงนะครับปีนี้ก็จะเข้มข้นเช่นกัน จะมีนักกีฬาอาชีพเข้าไปแจมด้วยบางชนิดกีฬานะครับที่ที่ให้โควต้าเข้าไปเล่น เพราะฉะนั้นที่สงขลาเนี่ยก็จะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่มีการสนุกสนาน นะครับเตรียมการเพราะฉะนั้น ในเยาวชนแห่งชาติชุมพรและหนองเกมก็ได้เตรียมความพร้อมเรียบร้อยแล้วอีก สองสาม วันก็จะเปิด อีกสองเดือนต่อไปก็จะเป็นกีฬาแห่งชาติที่สงขลาเกมก็จะสนุกอีกรายการหนึ่งซึ่งจังหวัดสงขลาก็ได้เตรียมความพร้อม ทุกเรื่องไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็เลยไปถึงพอสงขลาเกมที่มิถุนากรกฎาสิงหาอีกสองเดือนเช่นกัน เจอกันที่มาเลเซีย นะครับขณะนี้เรามีการเตรียมนักกีฬาอย่างเข้มข้น เรามีการเตรียมนักกีฬาที่ยาวนานก็คือเก้าเดือนถึงแม้จะมีส่วนที่เก็บตัวแบบไปกลับตอนต้นๆบ้างก็ดีแต่ไปเข้มข้นใน ห้าหก เดือนหลังเก็บตัวแบบแบบประจำ นั่นก็หมายความว่าเด็กนักกีฬาต้องมารวมกันอยู่ที่หัวหมากเราหรือสนาม รอบปริมณฑลแล้วก็ฝึกซ้อมอย่างเข้มข้น มีการติวเข้ม นะครับ แล้วก็ไปเจอกันที่มาเลเซียปีนี้จะเป็นปีที่ศึกหนักต้องยอมรับนะครับเพราะว่า มาเลเซียก็คือเสือตัวหนึ่ง ที่แข็งแกร่งในอาเซียนของเรานะครับแล้วก็ขับเคี่ยวเรามาตลอดถึงแม้จะไม่ได้เป็นระดับประเทศที่ใหญ่ มากก็ตามแต่ใกล้เคียงกับเมืองไทยและเคยขับเคี่ยวกันและโดยเฉพาะเขาเป็นเจ้าภาพเนี่ย ถามว่าความยากง่ายกับอีกสองปีที่แล้วเนี่ยกับสิงคโปร์นั้นยากง่ายกว่ากันมากขนาดไหน ตอบได้เลยว่าที่มาเลเซียยากมากกว่าเป็นร้อยเท่า เพราะในเชิงกีฬาเขาก็ ไม่แพ้ใครเช่นกัน นะครับเพราะฉะนั้น การกำหนดชนิดกีฬาเนี่ยเราก็เห็นแต่แรกแล้วว่าการกำหนดชนิดกีฬาสามสิบกว่าชนิดกีฬาเป็นชนิดกีฬาที่เขาถนัดเป็นส่วนใหญ่นะครับโดยเฉพาะในกีฬาที่ไม่ใช่กีฬาสากล นี่แหละก็คือความได้เปรียบของเจ้าภาพแต่ยังไงก็ตาม ทีมเราก็เต็มที่ สู้ถึงที่สุดนะครับ สู้ถึงที่สุดเพราะว่าเราเป็นนักกีฬาของประชาชน นะครับ
ตั้งเป้าไว้ไหมครับว่าอ่าจะเป็นเจ้าเหรียญทองในครั้งนี้
ตั้งบอกเลย ผมไม่มีทางเลือก นะครับเพราะสังคมวัดผมด้วยความเป็นเจ้าเหรียญทองแต่ยังไงก็ตามผมจะบอกนักกีฬาผมเสมอว่า รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยสิ่งที่เราต้องการที่อยากเจอก็คือหนึ่ง หนึ่งก็คือการ สู้ให้เต็มที่เก็บตัวฝึกซ้อมอย่างเต็มที่เชื่อฟังโค้ช นะครับอยู่ในระเบียบกติกาถ้าพวกเราแสดงเต็มที่แล้วจะแพ้ชนะไม่ไม่สำคัญ ประชาชนเราพอใจ เชียร์ ผมก็ จะสอนเด็กอย่างนี้นะครับ มีจิตใต้สำนึกติดธงชาติเมื่อไหร่ต้องทำให้คนไทยมีความสุขนั่นหมายความว่าเราจะต้องแสดงศักยภาพออกมาอย่างเต็มที่ เก็บตัวฝึกซ้อมให้คุ้มค่า กับภาษีของประชาชนที่ได้ช่วยกัน มาเป็นเงินสนับสนุนให้พวกเราได้เข้าร่วมแข่งขันเก็บตัวฝึกซ้อมเพราะนั้นอย่าทำให้ประชาชนผิดหวัง แสดงออกมาเต็มที่แพ้ชนะไม่ใช่เรื่องสำคัญแต่ในหัวใจผม สู้ขาดใจ ต้องเป็นเจ้าเหรียญทองให้ได้นะครับถ้าเป็นไม่ได้ก็ให้เต็มที่ที่สุดนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
คือต้องเจ้าอย่างเดียว
เลยครบเลยครับครับ
ลิซ่าเนาะ ต้องลุยอย่างเดียว